เอาละครับก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะกับช่อง NICE EZ Gaming นะครับในวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในเกม Undawn ที่ไม่ใช่ Garena Undawn นี่ครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ย Garena เนี่ยน่าจะได้เปิดอีกทีเนี่ยก็คือวันที่ 29 นะครับใครที่จะมาเล่นหรือโหลดล่วงหน้าเนี่ยก็ต้องใช้ VPN ก่อนนะถึงจะสามารถโหลดแล้วเข้ามาเล่น test ก่อนได้นะครับภายในช่วงระยะเวลาประมาณไม่เกิน 2 อาทิตย์นะครับก่อนที่เซิร์ฟไทยเนี่ยก็คือจะมีภาษาไทยให้เล่นด้วย แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะครับคุณผู้ชมเนี่ยหลายท่านอาจจะยังสงสัยใช่ไหมว่าระบบเกมเนี่ยมันมีอะไรบ้างบางคนก็ไม่ได้ต่อ VPN เข้ามาเล่นใช่ไหมครับอาจจะต้องเสียเวลาโหลดนู่นโหลดนี่ขี้เกียจนะครับรอเปิดมีภาษาไทยเลยไม่อยากอ่านภาษาอังกฤษแล้วก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำเรื่องระบบคร่าวๆแล้วกันนะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างในเกมนี้แล้วก็คุณผู้ชมเนี่ยจะได้ประกอบการตัดสินใจด้วยนะว่าจะเล่นดีไหมหรือว่า เข้ามาแซมๆแล้วก็ออกนะครับระบบเนี่ยมีหลายอย่างมากเลยนะก่อนไปชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอแนะนำ ร้าน Easy Card ร้านเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัย การันตีเนี่ยไม่มี refund แน่นอน 100% นะครับดุดันแบบไม่เกรงใจใครด้วยนะสำหรับคนที่สนใจอยากเติมเงินราคาถูกแบบนี้นะครับกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยในเรื่องแรกเนี่ยก่อนอื่นเลยนะครับคุณผู้ชมเข้ามาเนี่ยก็คงจะมีในเรื่องของการแต่งตัวใช่ไหมซึ่งผมเคยทำคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยก็ไปดูเรื่องของการสร้างตัวละครได้เลยนะแต่ผมจะข้ามไปนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคุณผู้ชมก็น่าจะมี basic พื้นฐานอยู่แล้วใช่ไหมในเรื่องของการสร้างตัวละครครับอันนี้ก็ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรนะก็ข้ามๆไปได้นะครับมาดูกันที่ระบบของเกมกันเลยดีกว่านะครับอย่างแรกเลยเนี่ยพอเราเข้าเกมมาปุ๊บก็จะมีการสอนนู่นสอนนี่นะครับตั้งแต่เลเวล1ยันถึงเลเวล13เลยมาให้เราแบบได้ test ได้ทำนู่นทำนี่นะครับไม่ว่าจะเป็นการ craft ของการหาของหรือแม้กระทั่งทำภารกิจต่างๆนะครับในช่วงของ main story นะก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆครับระบบจะสอนเองอัตโนมัติเลยนะเราก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราน่าจะมี basic พื้นฐานของเกมแนวนี้อยู่แล้วนะจะเข้าใจกันได้ง่ายนะครับแต่พอหลังจากที่สอนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยระบบเนี่ยก็จะมีอีกหลายอย่างมากมายนะครับแตกแขนงแยกย่อยออกมานะเดี๋ยวผมจะไล่ไปทีระบบเลยแล้วกันระบบที่ผมคิดว่ามันน่าสนใจเนี่ยก็คือเจ้าระบบนี้เลยนะครับ Metabolism Body เลยอะไรพวกนี้นะครับไอ้ตรงนี้เนี่ยคือมันเป็นระบบเกี่ยวกับร่างกายนะครับซึ่งเราเนี่ยจะฟาร์มตลอดช่วงระยะเวลาที่เล่นเกมเลยเนี่ยอันนี้ก็ไม่ได้นะครับผมต้องมีการพักผ่อนบ้างหรือแม้กระทั่งออกกำลังกายหรือแม้กระทั่ง ทำส่วนตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นการเข้าห้องน้ำนะปัสสาวะหรือว่าอุจจาระอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ต้องทำด้วยแล้วก็มีการแบบเติมน้ำด้วยนะครับเพราะว่ากระปุกน้ำตรงเนี้ยที่เรากินกันเนี่ยครับมันจะสามารถทำให้เราเนี่ยมีเรื่องของการฟื้นฟูได้อย่างต่อเนื่องที่ดีด้วยนะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของเรื่องของการกินอาหารด้วยนะตรงนี้นะครับเราสามารถทำอาหารได้เองด้วยนะครับซึ่งระบบอาหารนี่ก็เอาอะไรยัดๆไปก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าเรายัดเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นมาเป็นเมนูเองและเมนูพวกนี้เนี่ยเราก็สามารถอัพไปเรื่อยๆได้ด้วยนะครับเพราะว่าอาหารหลายๆชนิดเนี่ยก็ต้องใช้ของหลายอย่างด้วยเช่นกันเราก็ต้องไปฟาร์มหาใช่ไหม ส่วนพวกเรื่องของการล้างมือหรือว่าพวกล้างเสื้ออะไรพวกนี้ครับซักเสื้อผงเสื้อผ้าเนี่ยอันนี้เราก็ต้องไปในส่วนของแม่น้ำนะครับบางทีเราจะล้างหน้าล้างตาหรือว่าซักเสื้ออะไรอย่างเงี้ยก็ต้องไปในจุดที่มันมีแม่น้ำด้วยนะครับเราถึงสามารถที่จะทำได้นะเพราะว่าบางคนเนี่ยเวลแรกๆอาจจะยังไม่มีห้องน้ำใช่ไหมในเรื่องของการสร้างบ้านอะไรพวกนี้ครับเขาคงจะให้สร้างเรื่องของตู้ craft ของ craft อะไรพวกนี้ craft ปืนมาก่อนนะครับและในส่วนของระบบที่น่าสนใจต่อไปเนี่ยก็คงจะเป็นระบบการ craft เนี่ยแหละครับระบบการ craft นี่ก็มีอยู่ด้วยกันหลายหมวดเลยนะอันนี้จะเป็นการ craft แบบหน้างานนะครับก็คือเราสามารถ craft พวกธนูเอาไว้ยิงแบบระยะไกลแบบเก็บเสียงเงียบๆนะครับกับพวกซอมบี้ได้เลยหรือแม้กระทั่งสร้าง bonfire ได้นะครับผมที่เขาเรียกกันว่าแคมป์ไฟนั่นแหละครับเราไว้นั่งอุ่นผิงไว้ช่วงยามอากาศหนาวอะไรพวกนี้ก็ทำได้เหมือนกันหรือจะเป็นขวานหรือว่า pickaxe เนี่ยครับเนี่ยนะครับที่เขาไว้ขุดเจาะแร่หรือว่าตัดต้นไม้อะไรอย่างนี้ในกรณีที่เราจะอัพเรื่องของอาวุธขึ้น tier สูงๆไปเนี่ยมันก็ต้องใช้พวกนี้ด้วยเช่นกันนะครับหรือแม้กระทั่งตกปลาเองก็เช่นกันนะเรื่องของปลาเนี่ยก็ยังมีให้ตกอยู่เหมือนกันครับเราสามารถดูได้ที่ตรงแผนที่ได้เลยนะครับเพราะว่าในแผนที่เนี่ยก็จะมีจุดบอกอยู่นะว่าตรงไหนเนี่ย ตกปลาได้บ้างเก็บผักอะไรพวกนี้ได้บ้างนะครับก็แล้วก็จะมีพวกในส่วนของการล่าสัตว์ขุดแร่ในจุดตรงนี้เนี่ยมีให้หมดเลยนะครับแล้วถ้าตรงไหนที่มันขึ้นกล่องเนี่ยมันก็จะมีของที่เป็นพวกของ craft ให้เราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เป็นสาย grinding หรือสายฟาร์มเนี่ยก็เดินไปเจอตรงไหนก็เก็บไปด้วยแล้วกันนะครับต่อไปก็คือระบบบ้านนะครับผมระบบบ้านเนี่ยก็จะมีด้วยกันทั้งหมดเนี่ยหลายแบบเลยนะครับในนี้จะเป็นในส่วนของบ้านของเรานะเราสามารถสร้างบ้านทำบ้านได้ยังไม่รวมในเรื่องของแพ็คเติมด้วยนะครับเพราะว่าแพ็คเติมเนี่ยก็จะมีแปลนบ้านมีอะไรพวกนี้มาให้เราใส่ประดับประดาให้มันดูสวยงามด้วยนะครับซึ่งบ้านผมตอนนี้เนี่ยก็คงจะโล้นๆอย่างที่ทุกคนทราบนะครับเพราะว่าช่วงเวลแรกเนี่ยก็คงจะไม่มีใครแบบหาของได้ทันนะครับในเรื่องของระบบ craft นี้ก็ต้องกลับมา craft ที่บ้านเท่านั้นนะครับมันก็จะมีหลายอย่างนะที่เราไม่สามารถ craft ได้ที่หน้างานนะครับตอนที่เราฟาร์มอยู่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการซ่อมอาวุธนะครับผมซ่อมเสื้อผ้าเนี่ยมันจะมีเปอร์เซ็นต์ลดตลอดเวลานะครับต่อไปก็เป็นระบบการสร้างบ้านนี่เลยครับนี่ก็จะมีบอกนะว่าเราสามารถสร้างอะไรได้บ้างนี่คือจะเป็นช่วงเวลแรกเนี่ยก็คงไม่มีของอะไรมากนะครับของมันไม่ได้หรูหราหมาเห่าขนาดนั้นยังเป็นบ้านไม้อยู่เลยแต่ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นสายเติมนะครับโอ้โหผมบอกเลยว่าแม้กระทั่งลู่วิ่งแบบนี้ครับหาได้ไม่ยากเลยนะของเติมนี่คือจะฟรุ้งฟริ้งน่าดูเลยครับสำหรับเกม Undawn เกมนี้นะแล้วก็เรื่องของอื่นก็ยังมีอยู่เหมือนกันครับเนี่ยพวกแปลนบ้านระบบบ้านและมีไม้ทรงไม้ซุงในการอัปเกรดบ้านด้วยนะครับและตรงนี้ครับจุดสำคัญของการ craft เลยมีทั้ง craft อาวุธ craft เกราะแล้วก็ craft โดรนนะครับ craft โดรนตรงนี้เนี่ยเราสามารถเรียกโดรนออกมาได้ด้วยการกด X แบบนี้เลยนะครับมันจะช่วยเรายิงศัตรูนะครับไม่ว่าจะเป็นซอมบี้หรือการเคลียร์ quest ผ่านด่านอะไรพวกนี้ก็จะช่วยเราได้เยอะพอสมควรเหมือนกันแต่ว่าเรื่องของระยะเวลาเนี่ยก็มีอยู่เหมือนกันนะครับว่าโดรนเนี่ยจะออกมาได้ประมาณกี่นาทีนะแล้วก็จะรี cooldown เนี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ก็จะมีบอกนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าโดน damage เนี่ยแล้วตายเลยนะครับหายไปเลยเนี่ยก็จะมีหลอดเลือดด้านบนเนี่ยแหละครับที่เราสามารถดูได้ว่าเขาโดน damage หนักแค่ไหนนะ แล้วต่อไปนะครับจะเป็นการ craft เกราะนะครับเกราะเนี่ยก็มีหลากหลายมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสีส้มหรือสีทองนะครับผมอันนี้ก็ craft ได้เหมือนกัน แต่ว่าเรื่องของการ craft เนี่ยน่าจะมีอยู่แค่สีฟ้านะครับผมตอนนี้นะก็คือตามเวลของเรานั่นแหละครับผมยังไม่ถึงเวล 20 นะก็ยัง craft พวกนี้ไม่ได้ แล้วของเนี่ยก็จะเริ่มหายากขึ้นด้วย แล้วก็สุดท้ายก็คือจะเป็นในเรื่องของการ craft อาวุธนะครับ craft อาวุธนี่ก็มีหลากหลายมากเลยนะไม่ว่าจะเป็น AK หรือว่า shotgun หรือว่าแม้กระทั่งดาบนะครับก็ยังมีให้อยู่นะเราสามารถ craft ได้หมดเลยนะครับแต่ของที่ craft เนี่ยก็ใช้เยอะเหมือนกันนะของหลายๆอย่างเนี่ยเราก็สามารถไป grinding หรือไปฟาร์มหาก็ได้นะครับเนี่ยครับมันจะมีดาบแบบอันยาวให้เราด้วย แล้วพอขึ้นเวล 20 นะครับก็จะมีของใหม่เหมือนเดิมนะครับก็คือ SCAR นั่นเองนะโอ้โหนี่ผมอยากได้มากเลยนะปืนนี้น่าจะเป็นปืน top tier ของการยิงซอมบี้แล้วนะครับแน่นอนนะครับเนื่องจากว่ามีระบบ metabolism แล้วเนี่ยเราก็ต้องมีการพักผ่อนใช่ไหมครับมันมีเวลานอนของมันนะนอนเพื่อฟื้นฟูร่างกายแล้วก็จะได้ส่วนของเลือดด้วยนะครับที่เรานอนมากเนี่ยเปอร์เซ็นต์การฟื้นฟูเนี่ยก็ยิ่งสูงขึ้นด้วย ดูจากหลอดด้านบนได้เลยครับว่าเราขาดอะไรบ้างอย่างผมเนี่ยกินอาหารไม่พอนะครับขาดยารักษาหรืออะไรพวกนี้ครับก็จะมีขึ้นบอกส่วนระบบอื่นๆคร่าวๆเนี่ยก็จะมีในส่วนของ Equipment นะครับที่เป็นระบบอาวุธนะเราสามารถพกอาวุธหนักที่เป็นอาวุธหลักของเราได้ทั้ง 2 อย่างเลยนะครับแต่ปลดล็อกเนี่ยต้องรอไปถึงเลเวล 30 นู่นเลยนะครับแล้วก็จะมีชุดเกราะด้วยนะต้องปลดล็อกเลเวล 35 นะครับตอนนี้ก็ยังไม่ถึงนะค่อยๆอัพไปแล้วกัน แล้วก็จะมีในส่วนของการใส่ของด้วยไม่ว่าจะเป็น skin หรือว่าพวกแบบ เก็บเสียงหรือว่าจะเป็นพวก red dot อะไรพวกนี้นะครับ grip อะไรพวกนี้ก็จะมีให้อยู่เหมือนกันนะเราก็สามารถใส่ได้นี่เลยครับผมโอ้โหไม่ต้องบอกเลยครับว่ามันมาอย่างนี้คืออะไร
มันก็คือการสุ่มกาชานั่นเองนะครับผมโอ้โหต้องบอกเลยว่ากาชาในเกมนี้นี่ถือว่าพรั่งพรูสวยมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรถแบบนี้นะครับเปิดประทุนด้วยโอ้โหใครที่เป็นสายเติมนะครับผมว่าไม่น่าพลาดเลยนะสำหรับกาชาแบบนี้นะครับผมแต่ถ้าเกิดใครที่ไม่มีงบเนี่ยก็สามารถเติมได้นะครับผมในราคาเนี่ยที่ประมาณ880เท่านั้นเองนะถือว่าถูกมากๆเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากเปิดสีทองแล้วก็ต้องเปิดกาชาเท่านั้นนะครับ
หรือถ้ามันยังไม่หนำใจพอนะครับผมมีตรงนี้แนะนำเลยครับนี่เลยคือปืน AK47 นะครับผมเป็นปืนที่สีทองอร่ามแล้วก็มีไฟลุกโชนด้วยครับเรื่อง skin ปืนแน่นอนอยู่แล้วครับว่าเกมนี้ก็ออกแบบมาได้ดีเช่นกันนะแต่ก็อย่างว่านะครับมันเป็นการสุ่มกาชานะถ้าใครที่เป็นสายเติมเนี่ยก็แน่นอนครับจะมีปืนเท่ๆอย่างนี้แล้วก็แน่นอนครับนี่เลยครับผมยังมีเรื่องของกิลด์ด้วยนะครับกิลด์เนี่ยรับได้ในสูงสุดอยู่ประมาณ 80 คนนะครับอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันตามเลเวลหรือเปล่านะ level up ขึ้นก็จะได้เยอะขึ้นนะครับเรื่องกิลด์ก็นี่ก็มีให้เหมือนกันมันเป็นเกมออนไลน์ครับยังไงก็ต้องมีกิลด์ไว้อยู่แล้วเนี่ยเขาก็จะมีบอกว่า Discord เข้าตรงไหนอะไรยังไงบ้างนะครับมันมีโซน PVP ด้วยนะครับผมเราสามารถเข้าไปเช็คได้ด้วยนะว่าเราจะสู้กับใครได้นะครับตรงนี้ก็จะมีให้แล้วก็จะมีพวกเนี่ย Bonfire Party เข้ามาเวลาไหนบ้างนะครับผมเนี่ยมีการเปิดตัวบอสถ้าพูดถึงเรื่องบอสในเกมนี้ก็มีเช่นกันนะครับก็คือ Special OPS ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็คือจะเป็นบอสนะบอสเนี่ยตีได้เนี่ยวันหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ประมาณ1ครั้งนะเราสามารถเนี่ยรับของได้แค่1รอบเท่านั้นนะครับผมไม่แน่ใจว่ามันมี Active ตรงนี้หรือเปล่าเนี่ยที่มัน เขียนว่า 20 เนี่ยอาจจะลงซ้ำได้แต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้แต้มหรืออะไรพวกนี้มาหรือเปล่านะครับบอสตรงนี้เนี่ยผมเห็นมีอยู่ตัวเดียวนะครับอาจจะมีตัวอื่นด้วยก็ตามเรื่องไปเรื่อยๆนะครับบอสตรงนี้เนี่ยเราสามารถตั้งทีมได้นะครับสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ4คนด้วยกันเลยนะครับผมแล้วก็เข้าไปเล่นได้แต่ว่าแค่3คนเนี่ยก็สามารถเข้าไปเล่นได้แล้วนะครับต้องดูว่าเราไหวหรือเปล่าถ้าเราไม่ไหวเนี่ยก็ต้องจัดเพื่อนสัก4คนนะของรางวัลก็จะมีแจกพวก EXP อย่างเงี้ยครับมันก็จะมีของอัพมาให้เราอัปเกรดตัวละครเข้าไปอีกนะครับยิ่งอัพเรื่อยๆเนี่ยค่าพลังก็ยิ่งสูงขึ้นด้วยนะยังไม่รวมในเรื่องของ skill ด้วยนะครับ skill นี้ก็จะมีให้ไม่ว่าจะเป็น skill พวกปาระเบิดนะครับผมมี Molotov มีทางด้านของ grenade นะครับเป็นระเบิดลูกเกลี้ยงหรือแม้กระทั่งระเบิดแฟลชหรือว่าระเบิดควันอย่างเงี้ยก็มีให้เหมือนกันนะครับยังไม่รวมในเรื่องของตรงนี้ด้วยตรงนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของการฮิวลงฮิวเลือดนะครับมี Gatling Gun มีกับดักสายฟ้าอะไรพวกนี้ครับมันจะเป็นเรียกได้ว่ามันจะเป็น skill support ของเรานะครับก็มาหา ลองดูนะครับว่ามีเงื่อนไขในการอัพยังไงบ้างนะครับ Talent 8 Level 29 อย่างเงี้ยถึงจะอัพขึ้นมาได้ครับก็รอดูต่อไปแล้วก็ Passive นี่แหละครับ Passive ก็จะมีหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นการสไลด์นะครับผมนี่ผมก็อัพการสไลด์มาการสไลด์เนี่ยแค่วิ่งอย่างนี้ครับแล้วก็สไลด์อย่างนี้ก็ได้แล้วครับแต่มันก็ไม่ได้ตลอดนะครับมันมีเรื่องของ cooldown ด้วยนะไม่ได้ว่าเราสามารถสไลด์ได้ต่อเนื่องอย่างพวกเกม Warzone หรืออะไรพวกนี้นะครับไม่ขนาดนั้นนะแล้วล่างนี้นะครับผมเรียกว่ามันคล้ายๆ perk แล้วกันนะมันจะมีในส่วนของเนี่ยครับ skill effect next level ต่อไปเรื่อยๆจะมีอะไรบ้างนะครับเนี่ยโดน damage ซอมบี้น้อยลงหรืออะไรพวกนี้ก็ว่ากันไปนะครับมีการ heal ลง heal เลือด max HP มากขึ้นมีเกราะมี damage จาก critical อะไรพวกนี้ครับก็จะมีบอกเรื่อยๆเลยโหมันหลายอย่างครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วนะสำหรับมือใหม่นี่ระบบคร่าวๆก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับมันยังมีในเรื่องของอีกหลายๆอย่างเลยนะที่ผมยังไม่ได้อธิบายนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเอาประมาณนี้แล้วกันนะมันจะพอเข้าใจนะครับสำหรับคนที่อยากจะเล่นนะเพราะว่าหลายๆอย่างเนี่ยคอนเทนต์มันเยอะมากเลยนะครับยังไม่รวมในเรื่องของการเปิด map ด้วยนะครับนี่เลยครับเพียบเลยครับ map ยังมีอีกหลาย map เลยนะที่ผมยังไม่ได้ไปแล้วก็ยังไม่ได้เปิดนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเรามีความขยันในการเล่นนิดนึงนะครับมันเป็นเกมที่กินเวลาชีวิตน่าดูเลยนะสำหรับคนที่อยากจะเล่นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยด้วยนะในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับ